ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อเมริกานะครับผมอยู่ที่ Hollywood นะครับพอดี
North Hollywood
นอร์ท Hollywood แล้วผมได้มาเจอกับ อดีต ยอดมวยคนหนึ่งนะครับที่คนไทยเรารู้จักดี ถ้าเอ่ยชื่อมาหลายๆคนต้องรู้จักถ้าเอ่ยฉายา ไอ้หมัดหมอลำเนี่ยคือหลายๆคนคงต้องจำได้นะครับ โคบาลลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับนี่ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ ผมก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ ยังไม่ตายหรอก คู่เอกคือผมกับพญาพึ่ง
พยางพึ่งเอกมิตร
เอกมิตร
พญาพึ่งเอกมิตรแพ้แท็กนั่นแหละ
ต่อยกันจากรังสิตแล้วต่อยกันจากรังสิตแล้วผมแพ้มวยรอบแต่เมื่อเปิดเวที
อ้อมน้อย
อ้อมน้อยผมกับพญาพึ่งเปิดเวทีครั้งแรกผมกับพญาพึ่งเป็นคู่เอก
เปิดเวทีครั้งแรกเลย มันเปิดปีไหนว่าอ้อมน้อยด้วย
โอ้โห แต่ผมแพ้
ต่อยใคร
หรือว่าชนะ
ต่อย
ชนะวันนั้นชนะ
ต่อยกับใคร
พญาพึ่งเอกมิตร
อ๋อวันนั้นน่ะนะ
อ๋อมวยแฟร์แท็กมวยแฟร์แท็ก อ้อมน้อยเปิดครั้งแรกเลยมึงต่อยเปิดสนามเลยอ่ะ
ไปสนามเลย
อืม
นอนก็ไม่ได้นอนก็ไปนอนตามกำแพงอะไรโอ้โหเดินทางมาจากบุรีรัมย์ อีสานใต้ โกรยสระเมียงเอ้ย
แล้วมารถอะไรตอนนั้น
รถทัวร์
แล้วหัวหน้าค่ายพี่เลี้ยงอ่ะ
ก็มาด้วยกันนั่นแหละจากบุรีรัมย์หมดเลย
อ๋อก็นั่งรถทัวร์เข้ามา
จากบุรีรัมย์หมดเลย
<laughs>
ผมต่อยพญาพึ่งเอกเป็น4 ทีนะ
อืม
ปัดกันแพ้ปัดกันชนะอย่างนั้นแต่มาเปิดเวที อ้อมน้อยผมชนะ
อ้อมน้อยแพ้ชนะ อ้อมน้อยไอ้ที่เปิดเวทีอ่ะ
อ้อมน้อย เปิดเวที เพราะว่าผมเตะไป แขนเขารับไม่ได้
อืม
แขนเขารับไม่ได้ก็เลย
เนี่ยกูยังจำหน้ามาได้อยู่ยังนึกหน้าออกอยู่พญาพึ่งเอกมิตร
ก็โอเคฮะการใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา มันก็ จะให้พูดถึงว่ายากมันก็ยากนะครับอยู่ไปใช้ชีวิตไปวันๆใช้ชีวิตไปวันๆแต่ พูดถึงว่า <coughs> พูดยากนะ
<laughs> แล้วอยู่นี่สอนมวยป่ะไอ้บาน
สอนครับสอน
สอนก็คือตอนนี้ ไปสอนอยู่นิวยอร์กอยู่10 กว่าปี
ผมอยู่นิวยอร์ก27 ปีครับ
นิวยอร์กนะ
นิวยอร์ก
มึงมาตั้งแต่ปีไหน
ผมมาปี94ประมาณปี 37
94 94ตอนนี้ปี21
21ก็
เท่ากับมา LA ตั้งแต่ มาอเมริกานี่ก็27 ปีได้ไหม
คงได้ครับประมาณนั้นนะครับ
27 ปี มาอยู่ LA กี่ปีก่อนจะไปนิวยอร์ก
ผมมาอยู่ LA ตอนแรกปี 94 ปี37แล้วผมไปอยู่นิวยอร์ก
94 ปี
ปี99
อ๋อ99ปีนั้นผมเพิ่งมาอเมริกาครั้งแรกนะครับ99 ถึงว่ามาไม่เจ
อ่ะ 99 99ผมก็ไป
อ โคบาล
นะ ตอนไปอยู่ก็เลยมี World Trade พอดีเลย
อ๋อไอ้ที่ World Trade ถล่มมานะ
ปี World Trade 2000ถล่ม
อ๋อ
ก็นั่นแหละ
อ๋ออ๋อ แล้วทุกวันนี้เป็นไงชีวิตก็มีความสุขดี
สัมปทาครับ
สมถะ
สัมปทา
อยู่แบบสบายๆแล้วคิดว่าจะกลับเมืองไทยไหม
สบายสบาย ก็ คิดอยู่ครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนี้
คิดว่าจะกลับอยู่พี่
ไม่รู้เราไม่รู้ว่า
แล้ว
อยู่ตรงนี้
มันตัวคนเดียว และมีเพื่อนฝูงมันก็สบายใจกว่า แต่พูดถึงว่า มีความรับผิดชอบมันก็มี
อืมก็มานี่คือตอนนี้เราก็อยู่ตัวคนเดียว
ตัวคนเดียว
ไม่มีลูกไม่มีเมียที่อเมริกา
ไม่มีครับ แต่ความรับผิดชอบเราก็ยังมีอยู่
อืม ก็หลักๆเลยที่อยู่อเมริกาก็ตั้งเอามาอยู่ก็คือสอนมวยอย่างเดียว
ครับ
มีไปทำอย่างอื่นไหม
งาน แต่ก่อนเคยทำครับ ขับรถส่ง ดิลิเวอรี่ส่งเอกสาร ส่งร้านของชำไปรับของสดจากตลาดส่งทั่วร้านทั่วไป
อื
อาหารไทย
ม
ผมขับหมดผมทำหมด
อืม ก็อย่างว่านะมาอยู่บ้านมาอยู่ต่างประเทศมีอะไรทำเราก็ต้องทำอะเนาะ ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่มีกิน
ถึงใบขับขี่ไม่มีก็จำใจขับครับ
อ้าวแล้วตำรวจไม่จับอ่ะ
ถ้าเราไม่ทำผิด ถ้าเราขับไม่ผิดตำรวจเขาจะไม่เช็ค
ไม่แล้วที่อเมริกานี่ไม่มีด่านไม่มีอะไร
ไม่มีด่านการตั้งด่านไม่มีนอกจากว่าเราไปชนกันคู่กรณีโทรตำรวจมา
อ๋อถ้าเราไม่มีใบขับขี่ชนกันเรา ผิดเลยติดคุกด้วย
ผิด เขาก็จะมาสอบอีกทีหลัง
อืม
ผมนี่ ใบขับขี่ไม่มี มีแต่รถขับสอบ
<laughs>